สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกหก มาบอกท่านผู้ชมรีบด่วนเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ทำครับ ยังไม่ทำอะไรฟังครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วและตรวจผล ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วว่าได้รับสิทธิ์นะครับ ได้รับสิทธิ์แต่ท่านยังไม่ได้ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ด ที่ธนาคารธกสออมสินกรุงไทย ฟังด่วนครับใครยังไม่ทำ คือใครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนี่แหละ รีบยืนยันตัวตนให้ผ่านด่วนครับ คำว่าด่วนยังไง ด่วนก็คือยืนยันตัวตนให้ผ่านภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกหก นี้ แล้วท่านจะได้รับสิทธิพิเศษครับ รับสิทธิพิเศษยังไงฟังครับ สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดผ่านในช่วง ผ่านในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาครับ พูดง่ายๆว่าท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์รอบแรกเมษายนที่ผ่านมาเพราะยืนยันตัวตนไม่ทันภายใน ยี่สิบหก มีนาแต่ว่าถ้าท่านยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มีนาเป็นต้นไป จนภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายน หกหก พูดง่ายๆว่ายืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกหก จนถึงยืนยันตัวตนผ่านภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายน หกหก นี่แหละครับกลุ่มนี้ จะได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐครั้งแรกได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเลยนี่ หนึ่ง พฤษภาคม หกหก ครับย้ำยืนยันตัวตนให้ผ่านภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายน หกหก นะครับจะได้ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิ์ใหม่เป็นครั้งแรก หนึ่ง พฤษภาคม หกหก โดยท่านจะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้า สามร้อย ของเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน ค่า โดยสาร ช่วยค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้ได้ ทีนี้วงเงินซื้อสินค้าเนี่ยของเดือนพฤษภาจะได้ สามร้อย แต่ว่าถ้าท่านสามารถยืนยันตัวตน ผ่านสำเร็จ ก่อนวันที่ ยี่สิบหก ภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายนนี่ หนึ่ง พฤษภาคมจะได้วงเงินซื้อสินค้ารวมเป็น หกร้อย เพราะ ท่านได้ของพฤษภา สามร้อย เริ่ม หนึ่ง พฤษภา และเขาจะย้อนหลัง วงเงินซื้อสินค้าของเดือนเมษาให้ด้วยอีก สามร้อย จึงทำให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกหก นี้ รับ หกร้อย ไปเลย วงเงินซื้อสินค้า สอง เดือนครับ ของเดือนเมษา สามร้อย และ เงินปกติของเดือนพฤษภาวันที่ หนึ่ง พฤษภาเนี่ยอีก สาม ก็รวมเข้าพร้อมกันไปเลย ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาเนี่ย หกร้อย บาทวงเงินซื้อสินค้าก็ให้ใช้ในเดือนพฤษภา ส่วนวงเงินอื่นๆก็ได้ตามปกติเป็นของเดือนพฤษภาเช่น ก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนทำนองนี้นะครับ และก็ค่าโดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน อันนี้ก็เป็นของปกติของพฤษภา แต่ที่เป็นหกร้อยวงเงินซื้อสินค้าเพราะได้ทบของเดือนเมษามาอีกสามร้อยด้วย ก็ใครยังไม่ทำก็คือใครยังไม่ยืนยันตัวตนรีบไปยืนยันตัวตนให้ผ่านภายในไม่เกิน ยี่สิบหก เมษายน หกหก จะได้ใช้สิทธิ์ หนึ่ง พฤษภาคม หกหก นี้นะครับ รีบดำเนินการครับ สวัสดีครับ